แล้วการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะก็ยังคงต้องติดตามกันต่อเนื่องด้วยค่ะสืบเนื่องมาจากมติครม.เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะล่าสุดทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้เปิดศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะเชื่อมโยงค่ะแล้วก็รวบรวมข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจากทั้ง 76 จังหวัดรองรับการทำงานของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมที่เพิ่งจะเปลี่ยนชื่อมาจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเดิมนะคะเพื่อขับเคลื่อนการแก้ปัญหาแล้วก็จัดการสิ่งแวดล้อมของประเทศมุ่งสู่เป้าหมายคาร์บอนเป็นศูนย์ค่ะ โดยนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเปิดศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมซึ่งตั้งอยู่ในศูนย์บริการประชาชนชั้น 2 อาคารกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะเพื่อที่ศูนย์นี้จะทำหน้าที่เป็นศูนย์ประสานงานกลางบูรณาการและเชื่อมโยงข้อมูลของทุกจังหวัด รวบรวมข้อมูลการลดและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศแล้วก็ยังจะเป็นศูนย์ติดตามการพยากรณ์และคาดการณ์ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสำหรับการแจ้งเตือนการแก้ไขปัญหาการรับมือและการปรับตัวกับความเสี่ยงเชิงพื้นที่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อเตรียมรองรับการทำงานของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเป็นศูนย์เรียนรู้และสื่อสารข้อมูลองค์ความรู้ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระดับประเทศด้วยค่ะ นอกจากศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมที่อยู่ส่วนกลางแล้วนะคะที่ผ่านมาก็ได้มีการตั้งศูนย์ระดับจังหวัดแล้ว3ศูนย์ก็คือที่กระบี่เชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเลยในอนาคตจะดำเนินการจัดตั้งศูนย์ให้ครบทั้ง 76 จังหวัดเพื่อที่จะนำไปสู่การตัดสินใจแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพได้อย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพมุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ด้วยค่ะ
นะครับในอนาคตเราจะกระจายเปิดให้ทั่วครบทั้ง 76 จังหวัดในประเทศไทยเพื่อที่พี่น้องประชาชนในแต่ละจังหวัดนั้นจะสามารถทำความเข้าใจได้ว่าข้อจำกัดนะครับในจังหวัดของท่านนั้น sector ใดปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยและที่สำคัญนะครับว่าไอ้ก๊าซเรือนกระจกที่มันปล่อยออกมานั้นมันกระทบกับชีวิตของท่านอย่างไรและมันจะกระทบกับเงินในกระเป๋าของท่านอย่างไรมันจะทำให้ท่านเสียเงินมากขึ้นมันจะทำให้ท่านได้เงินมากขึ้นอย่างไรและจากนี้ไปในอนาคตการที่ท่านจะต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนไปของสภาพแวดล้อมน้ำท่วมน้ำแล้งเอลนีโญลานีญานั้นมันจะเกิดขึ้นบ่อยและหนักขึ้นเพราะอะไรแล้วเราจะแก้ได้อย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านี้หัวใจสำคัญคือการที่ศูนย์ที่เรามีนั้นจะต้องทำงานใกล้ชิดกับทุกๆหน่วยงานในจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและในหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นขนส่งนะครับทุกๆ sector จะต้องมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นก้าวเข้าสู่สถานะ carbon neutrality แล้วก็ Net Zero GHG ภายในปี 2050 และ 2065 ตามที่เราได้พูดคุยกันไว้